สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับนี่มื้อนี้ก็สิพามาเว้าถึงเรื่องหญ้าแพงโกลาเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าแพงโกลานี่เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงเด้อพี่น้อง ปลูกง่าย ปลูกง่ายปลูกอยู่ในพื้นที่ต่ำๆน้ำขังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อหญ้าแพงโกลา น้ำซุ่มน้ำแฉะปลูกได้บ่เหลียงบ่เหี่ยวเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นหญ้าอย่างอื่นนั่นก็ถ้ามาปลูกที่น้ำขังน้ำแฉะนี่ก็สิเหลืองเด้อพี่น้องบ่ใหญ่ แต่ว่าหญ้าแพงโกลานี่ ก็ปลูกได้เด้อพี่น้องสำหรับที่ผู้ที่มีที่น้ำขังเด้อพี่น้องเด้อที่ต่ำๆลุ่มๆลุ่มๆอันอยากปลูกหญ้าก็แนะนำผมอยากแนะนำให้ปลูกหญ้าแพงโกลาพี่น้อง หญ้าแพงโกลานี่ปลูกก็ได้ปริมาณหลายเด้อพี่น้อง เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงแล้วก็งัวควายกินดีพี่น้อง ปลูกง่ายโตไว สำหรับท่านใดที่เขามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังมองหาหญ้าอยู่ ว่าคิดบ่ออกว่าจะเอาหญ้าหยังมาปลูกก็ผมก็สิมีหญ้า แพงโกลามาแนะนำเด้อพี่น้องเด้อแนะนำให้ปลูกหญ้าแพงโกลาสำหรับเกษตรกรผู้สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพราะว่ามันปลูกง่ายมันปลูกง่ายน้ำท่วมมันก็บ่ตายพี่น้องแล้งมันก็บ่ตาย ถ้าเฮาอยากให้ได้ผลผลิตดีๆเฮาก็ต้องใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นใส่น้ำสม่ำเสมอนี่ก็ได้กินทั้งตลอดปีพี่น้อง ปลูกง่ายปลูกได้สองวิธีเลยพี่น้องเด้อปลูกแบบเป็นน้ำก็ได้แบบปลูกเป็นตมแล้วก็ปลูกแห้งดินแห้งก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเราก็ต้องมีน้ำพรมถ้าเราปลูกดินแห้ง ถ้าเราปลูกแบบเป็นน้ำเป็นเทือกก็ให้แช่น้ำไว้จัก10มื้อพี่น้องเอาท่อนพันธุ์เพราะว่าหญ้า แพงโกลานี่บ่มีเมล็ดเด้พี่น้อง มีอยู่แต่มันหันบ่สามารถที่เอามาเฮ็ดพันธุ์ได้มันเม็ดน้อยน้อยสุดพี่น้อง ก็ต้องใส่ท่อนพันธุ์ไร่หนึ่งก็ใส่ท่อนพันธุ์ประมาณ300โลแล้วพี่น้องเด้อมาปลูกไร่หนึ่ง ใส่ท่อนพันธุ์อยู่300โล สำหรับผู้ใดมีที่ว่างๆถ้าเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ไปหามาปลูกเด้อพี่น้องเด้อมาปลูกไว้ก็ หญ้าแพงโกลานี่แก่ๆถ้าเฮาปลูกไว้แก่ๆมันก็กินได้งัว มันเป็นหญ้าลำน้อยเป็นหญ้าน้อยเป็นเส้นน้อยๆแล้วก็มันก็อ่อนพี่น้อง งัวควายกินดีพี่น้องกินดี กินบ่เหลือจักเส้นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดยังบ่เคยเห็น ยังบ่รู้จักกับหญ้าแพงโกล่าก็เข้ามาศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาศึกษาเบิ่ง หญ้าแพงโกล่าเป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงถึง8ถึง12 8ถึง12%พี่น้อง หญ้าแพงโกล่านี่ เฮามาปลูกระยะแรกๆเฮาปลูกใหม่ๆก็อายุประมาณ45มื้อเฮายังตัดพี่น้องงัวยังกินได้ถ้าเฮาใส่ฝุ่นรอบที่2รอบ3ไป ถ้าเฮา มีฝุ่นมีน้ำสม่ำเสมอดีๆเดือนเดียวมันก็สามารถตัดได้พี่น้อง ตัดไปให้งัวกินบ่ได้บดพี่น้องบ่ได้ยุ่งยากคือมาต้องมาบดคือหญ้าอันเนเปีย หญ้าเนเปียต้องมาสับมาบดเนาะพี่น้องเนาะมันก็ยุ่งยาก สำหรับผู้มีเวลาหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้มีเวลาหน่อยๆเฮามีเวลาบ่หลาย ก็ปลูกหญ้า แพงโกล่าตัดไปใส่ห้างทิ่มใส่ห้างไว้ยามมื้อเช้าให้งัวกินนะพี่น้องเนาะ มันก็กินไปเบิดมื้อพุ่นยามมื้อแลงก็ไปปล่อยจักหน่อยก็ค่ำมาก็มาตัดอีกก็เฮาดูเฮาบ่ดูก็เอาฟางให้กินก็จบมื้อหนึ่งพี่น้อง ถ้าเฮามีแปลงหญ้าก็สิสำบายสำหรับเฮามีแปลงหญ้า หญ้าตัวนี้หันตัดไปแป๊บเดียวก็ขึ้นพี่น้อง นี่ฟังนี่ผมตัดไป เพิ่งได้อาทิตย์เดียวพี่น้องเห็นบ่นี่ เพิ่งได้อาทิตย์เดียว ขึ้นไวพี่น้องขึ้นไว ถ้าเฮาใส่ฝุ่นใส่หยังรองพื้นไว้แล้วเฮาตัดไปบ่โดนมันก็ขึ้นพี่น้องนี่ ผมตัดไปบ่ทันได้พออาทิตย์พี่น้องนี่มันกำลังขึ้น ถ้ามันขึ้นได้จังซี่แล้วก็เฮาก็เอาให้มันแห้งเฮาเอาน้ำเติมแล้วก็เอาปุ๋ยหว่านจักหน่อย มันก็อีก เดือนเดียวมันก็ได้ตัดพี่น้องนี่เดือนเดียวก็ได้ตัด คันเฮามีงัวมีควาย 5-6ตัวนี่ อันอย่างบ่ได้ก็ปลูกไร่หนึ่งพี่น้องไร่หนึ่งก็มันก็จุวิจุวางอยู่ แต่ว่าก็จะให้กินอิ่มก็บ่อิ่มดอกคันให้มันพอ ก็ให้ปลูก2ไร่หันงัว5-6ตัวนี่ 4-5ตัว5-6ตัวนี่ปลูก2ไร่สิพอดีพี่น้อง เพราะว่าหญ้ามันให้มันงามเต็มที่เฮาใส่ฝุ่นใส่หยังจบเจียนี่มันงามๆนี่ มันก็ได้ปริมาณหญ้าหลายเด้อพี่น้องหญ้าแพงโกล่านี่ หญ้าหลาย งัวนี่กินดีพี่น้องกินบ่เหลือจักเส้นพุ่นเด้องัวนี่ ตัดไปให้กินแก่ๆมันก็กินพี่น้อง หญ้าตัวนี้บ่ต้องย้านมันแก่ แต่ว่าเฮาก็อย่าให้กินอ่อนหันกินอ่อนมันจะขี้ไหลเด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้มันอายุได้เดือนขึ้นไป45มื้อขึ้นไปแฮ่งดีพี่น้อง คันเฮาหญ้ามันใหญ่บ่ทันมันตัดบ่ทันเฮาก็อายุเดือนหนึ่งก็ตัดสามารถตัดได้อยู่ ถ้าอยากให้มันมีโปรตีนหลายๆโปรตีนสูงๆก็ให้ได้45มื้อขึ้นไปพี่น้อง ถ้าแม่นพี่น้องมีอันดินได้หลายพี่น้องปลูกเป็น20ไร่ก็ได้ ปลูกได้หลายแล้วเฮาเฮ็ดเป็นหญ้าแห้งพี่น้อง ปลูกมันขึ้นมางามๆเลย45มื้อแล้วก็ตัดตากแดดไว้พี่น้อง ตัดตากแดดไว้แล้วก็เอารถมาอัดเป็นก้อนคือฟางนี่เก็บไว้กินได้เป็นปีพี่น้องหญ้าตัวนี้นะ สำหรับผู้มีที่หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้มีที่หลายๆให้ปลูกได้หลายโลด เฮาก็มันกินบ่ทันเฮาก็มาตัด ขายได้ตั๊วพี่น้อง ขายได้ตั๊ว หญ้าอันนี้ถ้ามันขายสดก็โลละ 2 บาท 2 บาท 3 บาท ลางหม่องเขาขายฮอด 5 บาทพี่น้อง หม่องมันอึดเขาขาย 5 บาท แต่ว่าหม่องแถวผมอยู่นี่เขาขายกัน เห็นเขาขายกัน 3 บาทพี่น้อง 2 บาท 3 บาท แล้วแต่จังหวะมัน เขาเจ้าขายกัน แต่ส่วนมากผมบ่ค่อยได้ขายดอก ผมปลูกไว้ให้งัว บ่ค่อยได้ขายพี่น้อง มันก็บ่หลาย ผม มันบ่หลาย มีหญ้าอยู่ 2 ไร่หนึ่ง ปลูกไว้ ก็บ่ค่อยได้ขายดอก ลางเทื่อก็พี่น้องเพิ่นมาขอแบ่งมาปันก็แจกจ่ายกันไป ผู้ละเล็กละน้อยเอาไปเฮ็ดพันธุ์พี่น้อง ก็บ่เคยขายหญ้าจักเทื่อ ก็ให้หมู่ให้พวกอยู่ สำหรับผู้ที่เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำกันมาขอกัน ก็ให้ผู้ละเล็กละน้อยไปขยายพันธุ์ไปต่อยอดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากแนะนำให้พี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวนั่นล่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนั่นล่ะ ปลูกหญ้าไว้ ปลูกหญ้าไว้มันจั่งบ่ลำบาก มันจั่งบ่ได้แล่นหาหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ แล่นหาหญ้าท่งนั่นท่งนี่ล่ะ ลำบากเด้ ก็แล่นหาหญ้าเกี่ยว ลางเทื่อก็ไปเจอหญ้าที่เขาเจ้าฉีดยา ก็เป็นอันตรายต่องัวเฮา คันเฮามีที่ทางเล็กๆน้อยๆ ผู้ละไร่สองไร่ก็หาไปปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกไว้ คันผู้ใดยังบ่ค่อยเข้าใจก็เข้ามาศึกษา สอบถามก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าปลูกจั่งใด เฮ็ดจั่งใดจั่งได้ พันธุ์อยู่ไสแหน่มี ก็สอบถามเบิ่งได้ เข้าไปหาเบิ่งในเฟซในหยังก็มี เขาเจ้า ลางหม่องเขาเจ้าก็ลงเฟซขายก็มีอยู่พี่น้อง หญ้าตัวนี้ก็อยากแนะนำให้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรละปลูก คันเฮาปลูกมันก็จะได้สำบายเนาะ คันเฮามีหญ้าก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็บ่ลำบากเด้พี่น้อง ยามฝนตกฝนลงมาเฮาก็บ่ต้องปล่อยงัว ตัดหญ้าใส่คอกไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำบาย หญ้าผม สำหรับหญ้าผมก็มีอยู่ 2 ไร่พี่น้อง มี 2 ไร่ ก็ตัดไปหลายแน่ละ ตัดไปจนใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เหลืออยู่บ่หลาย แล้วมันก็ค่อยขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง ค่อยขึ้นมาเรื่อยๆ ค่อยขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นบ่พี่น้อง เขียวงามเลยนี่ เขียวงาม มันกำลังขึ้นมา จักหน่อยอีกเดือนเดียวก็ตัดได้แล้วพี่น้อง ซุมื้อนี้ก็ตัดไปให้กินคู่มื้อพี่น้องนี่ ตัดไปให้กินคู่มื้อคู่มื้อ มันก็บ่เปลืองพี่น้อง ตัดหน่อยๆมันก็ได้หลายในหญ้านี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ ก็สินำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง คือเก่านั่นล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ ไผเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปมาใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ